ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโจดหนองแกหนองสิม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 3 นำโดย นายกวี วรรณศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนของเราผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนสีเขียวในปี 2563 ต่อมาในปี 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศดีเยี่ยม โรงเรียนคาร์บอนต่ำลดการใช้ไฟฟ้าที่โรงเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ลดการใช้ไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนมาตรฐานสิ่งแวดล้อมได้รับรางวัลดีเยี่ยม โรงเรียนปลอดขยะของสพท.และรางวัลระดับมาตรฐานของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้จะนำทุกท่านชมบรรยากาศโรงเรียนในช่วงปิดเทอมเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 และไปรู้จักกับประโยชน์ของต้นไม้ ไปชมกันเลยค่ะ โรงเรียนของเราจะปลูกต้นไม้ตามถนน ซึ่งมีต้นคูน ต้นตะแบก ต้นทองอุไร ต้นชะฮกเกี้ยน ไม้บอกที่มีประตลอดปีคือ ดาวกระจาย มีดอกทองอุไรบานตลอดปี ร่มรื่น ด้วยต้นกามปูใหญ่ และต้นหูกระชง นักเรียนได้อาศัยร่มเงา เช้าเที่ยงในการละเล่น ใบไม้หล่นเด็กๆจะกวาดไปทำปุ๋ยหมัก หลังโรงเรียนพวกเราเป็นป่าเล็กๆ มีประดู่ แค่ป่า ยางนา กล้วย ร่มรื่น สดชื่น เย็นสบาย น่าอยู่ น่าเรียนไหมคะ เรามารู้จักประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะ ต้นไม้หนึ่งต้นให้อะไรเราบ้าง ข้อ 1 ต้นไม้หนึ่งต้นดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ย 9-15 กิโลกรัมต่อปี ตลอดอายุขัยของต้นไม้สามารถดูดซับก๊าซที่เป็นพิษต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิต เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยต้นไม้จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และนำมาสะสมไว้ตามส่วนต่างๆ เช่น ใบ กิ่ง ลำต้น และรากใต้ดิน ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกเก็บไว้อยู่ในต้นไม้ จึงช่วยลดภาวะโลกร้อน และเพิ่มปริมาณความชื้นได้อีกด้วยข้อ 2 ต้นไม้หนึ่งต้นดักจับฝุ่นและมลพิษในอากาศได้ 1.4 กิโลกรัมต่อปี การปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียวช่วยลดปริมาณฝุ่น ทำให้อากาศที่ใช้หายใจสะอาดบริสุทธิ์ เพิ่มความชุ่มชื้นในบรรยากาศ และยังช่วยดักจับฝุ่น ควัน และมลพิษที่เป็นปัญหา โดยฝุ่นละอองในอากาศจะลอยไปติดอยู่บนผิวใบไม้ เมื่อฝนตกหรือต้นไม้ถูกรดน้ำ ฝุ่นเหล่านั้นจะถูกชะล้างลงดินแทนที่จะลอยค้างในอากาศและเป็นมลพิษต่อระบบทางเดินหายใจ ข้อ 3 ต้นไม้หนึ่งต้นดูดซับความร้อนจากบรรยากาศและลดอุณหภูมิรอบบ้านลงได้ 3-5 องศาเซลเซียส ปลูกต้นไม้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดอุณหภูมิ เพราะต้นไม้ที่สูง 18-20 เมตร สามารถป้องกันแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์จึงไม่เกิดการสะสมความร้อนบนพื้นดิน ช่วยรักษาความชื้นในดินชะลอการไหลของน้ำผิวดิน และต้นไม้ยังเพิ่มความชื้นในบรรยากาศโดยการคายน้ำ การปลูกต้นไม้รอบบ้านจึงช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 3-5 องศาเซลเซียส ข้อ 4 ต้นไม้หนึ่งต้นสามารถปล่อยก๊าซออกซิเจนให้มนุษย์ได้2คนต่อปี มาเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาพปอดของตัวเราด้วยวิธีธรรมชาติอย่าง การปลูกต้นไม้ ทั้งฟอกอากาศ ดูดสารพิษ ที่สำคัญยังเป็นผู้มอบชีวิตและลมหายใจ ให้แก่มนุษย์ เพียงต้นไม้หนึ่งต้น สามารถช่วยค้ำจุนชีวิตมนุษย์ผลิตก๊าซออกซิเจนบริสุทธิ์ได้ถึง 200,000 ถึง 250,000 ลิตรต่อปี รองรับความต้องการของมนุษย์ได้2คนต่อปี ความต้องการก๊าซออกซิเจนของคนเท่ากับ 130,000 ลิตรต่อคนต่อปี ต้นไม้หนึ่งต้นเป็นทุกสิ่งให้สิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งอาหาร ยารักษาโรค เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด อาทิ มอส เฟิร์น ไม้เถา และพืชอิงอาศัย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เช่น มด แมลง แมงมุม และสัตว์มีกระดูกสันหลัง เช่น นก กิ้งก่า จิ้งจก งู กระรอก และดินที่ร่วนซุยอุดมสมบูรณ์ใต้ต้นไม้สามารถอุ้มน้ำได้ถึง 50% ในดินที่ร่วนซุยยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด เช่น ไส้เดือนดิน กิ้งกือ ตะขาบ กิ้งก่า กบ มด และแมลงต่างๆ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยชน์ที่จะได้จากการปลูกต้นไม้เพียงหนึ่งต้น หากปลูกรวมกันหลายๆต้น เป็นสวน เป็นป่า เกิดเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่เป็นระบบนิเวศ ก่อเกิดประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย ให้แก่มวลมนุษย์ ธรรมชาติ และโลกของเรา ถึงเวลาสร้างอากาศที่ดี สร้างสังคมปลอดคาร์บอน ให้คนไทย เพื่อลมหายใจแห่งอนาคต พวกเรามาร่วมปลูกป่ากัน ตามโครงการปลูกป่าล้านไร่ กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย วันนี้คุณปลูกต้นไม้หรือยังคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย รีบปลูกกันนะคะ จะเห็นว่าโรงเรียนบ้านโจดหนองแกหนองสิม มีต้นไม้มากมายตามถนน มีสวนป่าหลังโรงเรียน มีสนามฟุตบอลเป็นพื้นที่สีเขียว โรงเรียนเราจึงเป็นพลังเล็กๆ ในการสร้างอากาศที่ดี สร้างสังคมปลอดคาร์บอน และลดโลกร้อน จึงทำให้โรงเรียนพวกเราผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อม โรงเรียนสีเขียว โรงเรียนลดใช้พลังงาน และโรงเรียนปลอดขยะ เชิญชวนท่านมาเยี่ยมโรงเรียนพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ